ครับยังอยู่ที่วัดครับ วัดอ่า สังฆราชาพอดีมาเจอพี่กรณ์ พี่ชายผม สวัสดีครับพี่ วันนี้พี่น้อง เราเสียไปแล้วพี่มีอะไรจะพูดบ้างวันนี้
ก็อยากจะพูด ถึงน้องเฉลิมเขานะว่า ดีแล้วแหละที่ ไปสุขสบายแล้ว พวกเราอยู่ข้างหลังเลยก็ยัง ที่จะต้อง ดูแลกันอีก นะแล้วก็มีภารกิจที่จะต้องทำกันอีกเยอะแยะเลย เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินของเรา แต่สิ่งที่น้องเขาได้เสียสละไป ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นวีรบุรุษของดวงใจในใจของพี่ทุกคน นะฮะที่เราต่อสู้กันมาแล้วก็ได้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน ก็คงไม่ลืมกันหรอกชาติหน้ามีจริงเราคงได้เจอกันอีก แต่ชาตินี้ก็ถือว่า เขาไปดีแล้วแต่ว่าความรู้สึกของพวกเราที่ยังอยู่ข้างหลัง ก็ยังจำลึกนึกถึงเป็น อนุสาวรีย์อยู่ในดวงใจของเราทุกคน ก็ขอให้น้องเราเนี่ยไป สู่สุคติอย่างสุขสบายไม่ต้องกังวลละแต่ก็ดูแลไว้บ้างกันแล้วกัน <laughs> นะครับก็ยังมีภาระที่จะต้องทำกันอีก นะฉะนั้น วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับที่ เรา มานะครับเพื่อแสดง ถึงความรักสมัครสมานสามัคคีของพวกเรานะครับให้กับน้องๆทุกคน นะครับถือว่า ถึงอาจจะเป็น บุคคลที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับในดวงใจของพวกเรานะครับที่เรา ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ นะครับน้องเราถือว่าเป็นบุคคลสำคัญฉะนั้นผมก็คงไม่ลืม ในฐานะแต่ว่าบ้านเมืองของเราอย่างที่บอก นะครับในขณะนี้เราไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่า พี่เองก็เคยโดนนะครับใส่ร้ายป้ายสีซึ่ง บางครั้งเนี่ยบางประเด็นเนี่ย ในบ้านเมืองของเราผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดไม่หมด พูดแค่ครึ่งเนี่ยแต่ไอ้ครึ่งดีๆกลับไม่พูดแต่ไอ้พูดที่ตัวที่ บ่งชี้ให้ก่อเกิดปัญหาไอ้นั้นพูดดีจังเลย นะอย่างพี่เคยทำครั้งหนึ่งที่เคยเขียนหนังสือออกมาว่า นำประชาชนปฏิวัติสู่รัฐสวัสดิการ แต่เขาบอกว่า ก่อนจะปฏิวัติ <laughs> พาประชาชนปฏิวัติพูดครึ่งเดียวคำว่ารัฐสวัสดิการไม่พูดถึงอันนั้นก็เป็นประเด็นที่เกิดการขัดแย้งแล้วก็หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ไปอันเนี้ยอันเนี้ยประเด็นอย่างเงี้ยไม่ไม่อยากได้ยินต้องต้องพูดต้องพูดให้หมด พูดทั้งดีแล้วไม่ดีแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันดูนั้นลักษณะนี้อันนี้ก็เหมือนกัน คนดีไม่ดีก็จะเห็นในการกระทำ นะว่าอย่างน้องเขาเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่เสียสละ แต่ว่าใครจะมองในส่วนไหนอันนั้นไม่รู้แต่สำหรับ ผมเองนะครับในฐานะที่เราได้เห็น แล้วก็ได้เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็สัมผัสด้วยกันมาถือว่าบุคคลที่ที่อย่างเงี้ยนะครับเราควรที่จะจะลึกไปในดวงใจของพวกเราแล้วก็ควรจะถามถึงแล้วก็ควรจะสักการะไว้ว่า เป็นบุคคลที่เสียสละแล้วก็ถึงเขาจะ ไปเร็วเกินไปนะฮะน่าจะอยู่อีกนานแต่ว่า อย่างว่านะคนเรามันมันไม่สามารถที่จะ หนีพ้นได้เราก็ไปเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่า ก็ขอให้เราได้ทำภารกิจนะครับเพื่อแผ่นดินเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อความสามัคคีปองดองกัน ซึ่งผมเองผมได้ฟังได้ยินน้องเขากบเขาโทรหามโนกโทรหาปุ๊บเนี่ย ก็ใจไม่ค่อยดีแต่พอได้ยินปุ๊บ พอวันรุ่งขึ้นเขาบอกว่าไปแล้ว เนี่ยมันเร็วเกินไปคนดีๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็ไปสบายแล้วนะถือว่าเขาสบายไปแต่พวกเรานี่แหละยังยังจะต้องลำบากกันอีกนานไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเราก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่า พวกเราทุกคนเนี่ยก็เป็นกำลังใจเป็น กองหนุนให้เป็น ที่เราจะต้องลำลึกนึกถึงนะครับถึงว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่ ที่ มีความรับผิดชอบตัวเองแล้วก็เสียสละตัวเองมากเนี่ยคนอย่างเงี้ยหายากนะครับในแผ่นดินเราโดยมากจะเป็นคนที่ แสดงออกมาก็เพื่อโชว์ออฟอะไรเยอะมากๆเลยนะครับไม่อยากเห็นมากเลยนะฮะอยากเห็นว่าความจริงใจของทุกคนมีขนาดไหนนะครับแล้วก็ได้ยินได้ข่าวได้ฟังมาเนี่ยก็ไม่อยากได้ยินแบบนั้นอยากเห็นความจริงใจของทุกคนที่มุ่งสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันแล้วก็จริงใจต่อกันตลอดแล้วก็ ให้น้องเขานั้นได้ไปสู่สุคติแล้วก็ได้เห็นมีกำลังใจที่อยู่เบื้องหลัง นะครับแล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆกันแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จที่เราจะปองดองกันแล้วก็ สิ่งที่อยากเห็นก็คืออยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้นนะครับมีสิ่งที่สวยงามแล้วก็มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แล้วก็อยากเห็นอีกอย่างก็อยากเห็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราพูดนะครับความจริงออกมาให้ให้เยอะๆหน่อยนะครับอย่าพูด ในสิ่งที่เป็นประเด็นให้เกิดการขัดแย้งอันนี้สิ่งนี้ไม่เคยเห็นเลยพูดตลอดเวลาไม่อยากเห็นมากเลยนะก็อยากเห็น เพราะว่าบางทีมันพูดแล้วไม่ทำไง มันพูดแล้วทำด้วยมันก็ดีแต่พูดแต่แต่ไอสิ่งที่เขาไม่ทำเพราะเขาพูดมันไม่ตรง มันพูดแต่เรื่องไม่ดีนะมันเลยไม่ทำ นะถ้ามันพูดดีอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันมันก็ทำได้แต่ว่า ทุกอย่างทุกประเด็นที่เขาเอ่ยขึ้นมาเนี่ยโดยมากจะเป็นประเด็นที่เกิดการขัดแย้ง เราเป็นประเด็นที่ไม่ใช่ความจริงมันก็เลยพูดไม่ได้มันค้นหาความจริงไม่ได้ไงอันนี้แหละฮะฉะนั้นบ้านเมืองของเราจะให้สงบสุขได้ต้องพูดความจริงครึ่งหนึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งที่ที่ไม่พูดกันนะรีบออกมาพูดเสียแล้วก็จะได้เห็นแล้วหลายๆคนก็ได้เห็นนะครับชอบเอาเนี้ยพอพอเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นนะก็จะเอาไปแอบอ้าง ว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวหรือหาอะไรสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอันเนี้ยก็ไม่อยากเห็น ฮะเจอมาเยอะมากเลยไม่อยากให้เกิดขึ้นละ นะฮะในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งที่ ที่ได้เห็นภาพอะไรต่างๆที่เรื่องดีไม่ดีก็มีปะปนกันไปแต่ก็อยากให้ให้ให้เรารวมใจกันนะครับแล้วก็จริงใจต่อกันแล้วก็อยากเห็น เรารักสมัครสมานสามัคคีแล้วก็อยากเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยคนดีๆเนี่ยออกมาให้มากที่สุดแล้วก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันอย่างเงี้ยนะผมก็เชื่อว่าน้องเขาจะไปอย่างมีความสุขแล้วไปส่งสวรรค์ก็ได้แล้วพวกเราก็เหมือนกันอนาคตข้างหน้ามันหนีไม่พ้นตามไปอยู่ดีเลยนะแต่ว่า ก่อนที่เราจะไปต้องสร้างคุณงามความดีนะครับอย่าสร้างแต่ปมปัญหาอย่าสร้างแต่ผลประโยชน์ส่วนตนต่อองค์กรอะไรเงี้ยเราไม่เอาขอให้มองภาพส่วนรวมให้ดีแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็จะออกมาแล้วก็ทำให้เรานั้นมีความสุขกันทุกคนนะน้องมนกนะฝากไว้นะครับ
เดี๋ยวให้ให้น้องกบ คุยนิดนึงที่เรื่องเรื่องน้องโจเราเนี่ยนะเพราะว่าอยากระบายผมอยากให้ระบายเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
ครับเดี๋ยวขอแถมท้ายนะครับคือ ฝาก ถึงเพื่อนกาดรุ่นเก่าๆทั้งหมดนะฮะ วันนี้ ที่ได้เห็น น้องโจ้ แล้วก็ผมแล้วก็ เพื่อนๆกาดรุ่นเก่าๆหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ นะก็ ในฐานะกาด กาด การที่เขามาทำงานกาดเนี่ยไม่เคยมีนัยยะแอบแฝง เข้ามาด้วยใจ เข้ามาด้วยใจจริงๆไม่มีนัยยะแอบแฝงอะไรเลยชีวิตที่มาทำกาด ผลสรุปแล้วมันก็คือจุดจบ นี่คือ ชีวิตกาด ผมฝากบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่า กาดที่เข้ามาทำ เขาไม่มีนัยยะแอบแฝงกันเลย เขาเสียสละชีวิตของเขาแล้วที่เข้ามาเป็นกาด ศักดิ์ศรีของกาด ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ คิดถึงตรงนี้ด้วยคำว่ากาดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสริมนิดหนึ่งพอพอ น้องกบพูดถึงเรื่องตรงนี้แล้วก็อย่างน้องโจ้เนี่ยที่ไปแล้วเนี่ยนะ ฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยอย่างน้องกบพูดนะว่าดูแลนิดนึงนะฮะผมเองถ้าถ้าผมผมมีเสบียงอยู่ในในในตู้เซฟเยอะๆเนี่ยนะก็คงไม่ลำบากกันแล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีนะแล้วแล้ว ช่วยกันอย่างนี้แหละฮะช่วยกันด้วยใจแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พอที่จะมีดูแลน้องๆเขาบ้างก็ดูแลให้ทั่วถึงหน่อยแล้วก็พี่เองเนี่ยน้องมโนกเอ้ยนะครับโทรมาหาทุกวันทุกวันไม่รู้กี่คนกี่คนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ด้วยด้วยด้วยใจนะฮะอยากจะช่วยมากเลยแต่ก็ก็ทำได้เท่าที่ทำนะฮะทำด้วยจริงใจจริงๆแต่ถ้าถ้าถ้ามีอยู่ในกระเป๋าหรือว่ามีอยู่ในเก๊ะเนี่ยนะรับรองว่าควักปุ๊บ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 ไม่เหลือเลยแต่ว่าเสียดายแต่ว่าก็ดีนะฮะเพราะว่าได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยน้องกบพูดถึงว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ฟังบ้างนะฮะแล้วก็เห็นความสำคัญของคนที่เสียสละด้วยชีวิตเสียสละด้วยด้วยครอบครัวของเขาเนี่ยเขาจากไปเนี่ยโอ้เขาเสียสละมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกเมียครอบครัวความสุขต่างๆนะฮะหามูลค่าไม่ได้เลยแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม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 ่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะฮะได้ยินข่าวได้ยินภาพออกมาเพิ่งพี่เองก็แจ้งไปที่พักเลย นะวันที่น้องกบโทรมาหาปุ๊บก็แจ้งเลยอ่ะ เออ นี่แหละ ครับ นี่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 แหละฮะที่สิ่งสิ่งที่น้องกบพูดนะอ่า ใช่อันนี้แหละนะฮะไม่อยากไม่อยากได้ยินแล้วก็ไม่อยากได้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 ฟังนะครับว่าเอ๊ะไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครแต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนพูดออกมาแล้วเหมือนกับโอ้โหดูแลดีมากเลยอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่อยากได้ยินแบบนี้อยากเห็นความ จริงใจนั้นให้ถึงกับน้องๆทุกคนนั้นผมคนหนึ่งแหละนะฮะถ้าไม่เชื่อก็ลองมาถามดูนะฮะถ้าใครได้ยินนะฟังว่าตรวจสอบได้จริงไม่จริงนั้นไปหามังกรลำลูกกาได้เลยนะฮะอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ไปหาได้เลยนะครับแล้วก็จะบอกให้ว่าใครเป็นใครบ้างอะไรยังไงบ้างนะขอบคุณมากน้องมโนก
สวัสดีครับ ก็ชัดเจนครับ ไม่มีอะไรครับผมในฐานะสื่อครับก็ อยากฝากผู้หลักผู้ใหญ่ครับว่า การพูดกับการกระทำให้มันเหมือนกันครับ อย่าดีแต่พูดครับ เราเคยพูดแต่พรรคอื่นนะว่าดีแต่พูด เราอย่าทำแบบเขานะครับผม ตามนี้เลยครับ ประชาชนตัดสินเองครับว่าใครเป็นไงครับสวัสดีครับมโนกนคกครับ